แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน บัตรใบเก่าใบเดิมนั่นเองนะคะ ใช้สิทธิ์บัตรวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเดิมนะคะ ท่านสามารถใช้บัตร ได้จนถึงวันนี้ก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับรายเดิมนะคะ ตามที่กระทรวงการคลังระบุว่าผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงสิ้นเดือนนี้ ก็คือวันนี้นะคะเท่านั้น โดยจะยังได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐถึงแค่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ซึ่งหากจะต่อสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีที่ผ่านมา และมีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ซึ่งผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จกลุ่มดังกล่าวนะคะ ก็จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชน และใครนะคะที่ยืนยันตัวตนไม่ทันภายใน ยี่สิบหก มีนาคม ท่านก็ยังสามารถยืนยันตัวตนได้นะคะ แต่สิทธิ์การใช้สวัสดิการแห่งรัฐก็จะเลื่อนออกไปเป็น หนึ่ง พฤษภาคม ตามรอบของการยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ โดยการยืนยันตัวตนสำเร็จตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบหก มีนาคม ก็จะได้รับสิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ หนึ่ง เมษายนนะคะ ยืนยันตัวตนสำเร็จ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน ก็จะได้รับสิทธิ์ในช่วงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือนนะคะ นับจากเดือนแรกที่เริ่มใช้สิทธิ์ โดยจะย้อนหลังให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ยืนยันตัวตนสำเร็จ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม ก็จะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไป จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือนนะคะ ยืนยันตัวตนสำเร็จ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ก็จะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป โดยจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือน และท้ายสุดยืนยันตัวตนสำเร็จ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง โดยจะได้รับสิทธิ์เฉพาะเดือนที่กระทรวงการคลังดำเนินการตั้งวงเงินให้นะคะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สำหรับบัตรเก่าใบเดิม สามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันนี้วันสุดท้าย สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก